นิทานเรื่อง สติเกิดปาฏิหาริย์ ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีหญิงสาวชื่อว่า นาวา ผู้ชื่นชอบการนั่งสมาธิและฝึกจิตใจให้นิ่งสงบ เธอเป็นที่รู้จักในหมู่บ้าน ว่าเป็นคนมีสติปัญญาและใจเย็นเสมอ ทุกๆเช้า และเย็น เธอจะนั่งสมาธิใต้ต้นโพใหญ่กลางหมู่บ้าน ซึ่งเป็นต้นไม้ที่ชาวบ้านเคารพบูชา และเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ วันหนึ่ง ชายหนุ่มในหมู่บ้านชื่อภู เข้ามาหานาวาด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ภูเล่าว่าตนเองกำลังเผชิญปัญหาใหญ่ทางธุรกิจการค้าของเขา ขาดทุนอย่างหนักจนรู้สึกท้อแท้และสิ้นหวัง นาวาแนะนำให้ภูลองนั่งสมาธิใต้ต้นโพ เพื่อให้จิตใจสงบ ภูจึงลองทำตาม แม้จะรู้สึกแปลกใจและยังสงสัยอยู่บ้าง ขณะที่ภูหลับตานั่งสมาธิ ภูรู้สึกถึงลมพัดเย็นพัดผ่าน และสัมผัสได้ถึงกลิ่นหอมจากดอกไม้รอบๆต้นโพ ความเครียดและความกังวลค่อยๆลดลง ภาพของต้นโพและนาวาได้เข้ามาในจิตใจของเขา ทำให้เขารู้สึกคำสอนเรื่องสติ ที่นาวาเคยกล่าวไว้ว่า สติจะช่วยให้เรามองเห็นปัญหาชัดเจนขึ้น และพาให้พบทางออกเมื่อจิตใจสงบลง จากนั้นไม่นาน ภูกลับไปพยายามแก้ปัญหาด้วยสติเหมือนที่นาวาบอกและสอนไว้ เขาไม่ยอมท้อถอย และเริ่มมองปัญหาต่างๆอย่างมีเหตุผล จนในที่สุด เขาก็ฟื้นฟูธุรกิจของเขาได้ ชาวบ้านต่างเห็นว่าเขามีความเปลี่ยนแปลงจากคนที่เคยหุนหันพลันแล่น และมีอารมณ์ฉุนเฉียวง่าย กลายเป็นคนที่ใจเย็นและมีสติมากขึ้น ต่อมา ไม่นาน มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อต้นกล้า ที่มักจะเป็นเด็กซุกซนและไม่เชื่อฟังพ่อแม่ วันหนึ่ง เขาพลัดหลงเข้าไปในป่า และหาทางออกไม่เจอ ความกลัวครอบงำเขา แต่เขาก็ระลึกได้ถึงคำที่นาวาเคยบอกไว้ว่า เมื่อใจเราสงบ สิ่งรอบตัวจะปรากฏชัดเจนขึ้น ต้นกล้านั่งสงบอยู่กับลมหายใจ ของตัวเอง จนในที่สุดก็พบทางกลับหมู่บ้านได้อย่างปลอดภัย นิทานเรื่องนี้ให้ข้อคิดคติเตือนใจ การฝึกสติและสมาธิ สามารถช่วยให้เรามองเห็นความจริง และหาทางออกในยามวิกฤตได้ หากเราเรียนรู้ที่จะตั้งจิตให้สงบในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์หรือความกลัว เราจะสามารถค้นพบความแข็งแกร่งในใจ และนำพาตนเองไปสู่หนทางที่ถูกต้องได้